เฮาเอาแล้วเฮาไปอยู่เฮือนเพิ่นเนาะเฮือน้ผัวว่าแล้วก็
โอ โดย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 
เฮือนผัวอยู่นำกันประมาณเดือนหนึ่งช่องเดือนแล้วผิดเร็วกันแล้วเพิ่นไล่หนีนะเฮาก็มาอยู่เฮือน้แม่อีกนี่
โอ บ่ได้ก็ไปนำกันบ่รอดเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ซ่องของบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าพ่อพี่น้องเอ่ยกามื้อนี้พ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่บ้านโนนนาดีพี่น้องเอ่ยคืออ่าเมืองจำพรนั่นแหละเนาะก็พอดีว่ามื้อนี้น่ะมานำมาสามคนพ่อพี่น้องเอ่ยก็มีทางบ่าวต้าและก็บ่าวแสนเพิ่นก็พอดีว่ามีทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะหลายๆท่านนั่นแหละที่ว่าฝากเงินมาอ่าทางบ่แสนเพิ่นนั่นนะพ่อพี่น้องให้มาน่ะอ่ามอบเงินเนาะมามอบเงินให้กับอ่า อ่าน่ะ อันน่ะสาวสาวเพลงเนาะที่ว่าเพิ่นเป็นอ่าอ่าแม่ฮ่างลูกสองนะพ่อพี่น้อง ก็มื้อนี้บ่จิตก็อ่ามีโอกาสเนาะมีโอกาสเข้ามานำบ่แสนเพิ่นแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปอ่าทักทายสบายดีเพิ่นนะนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าเป็นเคสของอันน่ะเบาเสียงน้อยเนาะที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแนะนำมาหั้นนะพ่อพี่น้องก็บ่จิตก็ยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องราวของเพิ่นเนาะก็อ่าเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปอันน่ะทักทายสบายดีถามที่มาที่ไปของเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจั่งอ่าว่าเป็นแนวใดเนาะโดยโดยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็ไปติดตามรับชมนำกันได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะโอเค เออก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่จิกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปหาเพิ่นเนาะเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นนะนะพ่อพี่น้องเอ้ยคืออันน่ะแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าเฮือนซานอ่าบ้านช่องของเพิ่นเนาะอ่าบ่จิตก็ บ่ได้ไกลปานใดเด้พี่น้อง บ่ได้ไกลปานใดเด้แต่ว่า อ่าบ่จิตบ่ฮู้เนาะว่าทางอ่าเพราะว่าบ้านเขาเจ้าบ่ยังบ่ทันมีป้ายนะพ่อพี่น้องเอ้ยคิดว่าเข้ามาแล้วบ่มีนะบ้านคนเนาะพอเข้ามาแล้วมีพี่น้องเอ้ยโอ้ยนี่ก็เนาะหากะฮู้บ่จิตก็อยู่แถวใกล้ๆอยู่แต่ว่าก็บ่ฮู้เนาะว่า แถวนี้มีหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะมานี่ก็อ่าเป็นหมู่บ้านที่ว่าหลายพอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยใส่เด้เนาะ อยู่ทางไหนเด้เนาะเดี๋ยวบ่จิตน่ะสิพาอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปหาเพิ่น อ่าเป็นจังไดมาจังไดเนาะพ่อพี่น้อง โดยคือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะมานี่ก็มีนะเฮือนสามดังเนาะพ่อพี่น้องมีเฮือนสามดังเดี๋ยวอ่า เป็นเฮือนของผู้ใดเด้เนาะเดี๋ยวว่าบ่จิตสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดมาจังได โอ้อยู่กันแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ถือว่าอ่าธรรมชาติดีเนาะ <laughs> ก็ อ่าค่อยคำย่ำแรงนี่เด้อนี่ก็เนาะโดยสบายดีเด้อสบายดีสบายดี เป็นจังไดมาจังไดเด้อเนาะนี่ก็เฮ้ยอ่าลูกเต้า โอ้โดยโดยจ้าสบายดีเด้อสบายดี <laughs> โดยโดยโดย
มาพี่
มาดูแหละมานี่มานี่
มาพี่นะมาพี่มาพี่มา
หืม อืมลูกบ่นี่นะ
โดย
โอ้มีลูกจักคนน่ะ
สอง
มีลูกสองเนาะ
โดย
สบายดี
จะสบายดี
สบายดีดู <laughs> ให้คนหนึ่งอยู่ทางไหน
สบายดี เออ คนหนึ่งไปนำ
เฮ้แม่นบ่
พ่อใหญ่มัน
อันเด็กน้อยแม่นบ่น่ะ
เออผู้นั้นหลาน
โอ้นานบ่โอ
โดย ลูกคนหนึ่งไปนำพ่อใหญ่มัน
้ เออยังคือเป็นแต่แพงแท้นี่ฮะ
เธอ
บ่ <laughs> อ๋อโดยโดยโดยก็คือเจ้าน่ะคือสาวแพงเนาะ
โดยมาเลย
สาวแพงก็อายุจักปีแล้วนี่
เจ้าสอง
สาวสองบ่
โดย
โอ้ก็คืออันนี้ลูกอ่า
โดย
ลูกกันนะ ผู้ใหญ่หรือผู้น้อย
ผู้น้อย
บอกคนประมาณซำใดเนี่ยมีผู้กกนะ
ประมาณ
โอ
นี่ซ้ำซ้ำผู้นั้น้นะ
โดยโดยโดยก็คือไปว่าว่าได้ก็ยังยังน้อยอยู่เนาะ
โดยแม่นเลย
ยังน้อยอยู่เนาะอันนี้ก็ได้ โดยโดยก็เป็นจังได๋อันน่ะเอ้าเป็นจัง
เชื่อไหม
กาอันนี้คือเฮือนเฮือนของเจ้าเองเลยบ่เป็นจังไดฮะ
บ่ เพื่อนแม่
เฮือนแม่บ่อ๋อก็คืออยู่นำแม่บ่เดี๋ยวนี้
โดย โดยแม่นเลย
อ๋อก็คือนะทั้งรวมทั้งแม่นะก็คืออยู่นำกันจักคนนี่
ห้าคน
ห้าคนบ่
โดย
โอ้เป็นจังไดน้องน่ะฮะ เป็นจังได
ได้เกิดเป็น
ได้เกิดบ่ โอ
ใช่ไหมอ้าว้จานเก็บ
โดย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 
ว่ามันเหยียบยังขึ้นมา
<laughs>
เต็มหมดเลย
โดยโดย กะมื้อนี้เนาะก็มานำบ่าวแสนเพิ่นนั่นแหละก็พอดีว่าบ่าวแสนเพิ่นอ่าอ่าเป็นจังไดน้องน่ะ
โดย
<laughs> เออ อืม
ดูนี่ได้ไหน
เป็นไงหรือว่าอยากไปบ่
ไปใช้อยู่
คำว่าอยากไปก็อยากไปก็ปล่อยให้น้องไปก็ได้ ฮะ สิไปไส
กินนมยังบ่ได้ปาดนมกินนม
โอ้อยากกินนมบ่โอ้
ไม่รู้ ยายปาดนมกับบ้าใจเกลือนะ
บ่ ฮะ
ปาใหญ่ เดี๋ยวพอลูกได้ยังผู้
ฮะ โอ
เอาผ้าไว้เอาผ้าไว้แต่ว่า
้ ได้ได้ได้อยากกินนมได้นี่เนาะ
อืม
โอ
ยัง้บ่ปะนมเลยอ่ะ
โอ้โดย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  โดยโดยโดยก็คือสีประมาณนี้เนาะพี่น้องอ้าวแล้วขออนุญาตถามเลยคือนะพ่อของน้องนี่เป็นจังไง
โอ้เราก็อยู่สิละเฮ็ด
โมเมนต์นี่นี่นี่พ่อของเด็กน้อยพ่อของลูกเจ้านะ
โดย ปะกันแล้ว
พากันบ่
โดย
คืออันน่ะอันจักปีแล้วก็พากัน
สองปีละ
อ๋อสองปีแล้วบ่
โดย โดย
โอ้โดยโดยโดยก็คือนะ ที่มาที่ไปก็ อันน่ะ ไผไผมาสัมผัสได้ทีเด็ก
บาสัมภาษณ์บิดบาบาเซียง
บ่เสียงบ่
แล้วก็สบุญ
สะบุญบ่โอ
โดย เอยบุญ
้ โดยโดย กะมื้อนี้ก็มานำเบาอันน่ะเสนเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็เนาะอ่าที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินฝากคำมาให้เนาะ
โดย โดย
ก็ดีใจหลายหลายมื้อนี้ก็ได้
โดย
ก็ดีใจบ่
ดีใจอยู่
ดีใจเนาะ
โดย
โอ้แล้วอยู่บ้านแบบนี้น่ะคือเฮ็ดเฮ็ดหยังแหน่ซะนี่
ไม่เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
โดย แต่จะไปหา อยู่หากินแบบหาใหญ่เขาดอกแดงให้เลี้ยงลูกนั่นแหละ
โอ้
ครับเมื่อได้เมื่อบ่ได้
โอ้ก็คือได้ลูกมาได้ลูกมาก็คือน่ะทางแม่เพิ่นเป็นคนเลี้ยงซอย
โดยแม่นแล้ว
อืมตะกี้น่ะเป็นจะได้หาเงินหาคำได้แต่ก็
กี่ก็หาเงินแบบเหมือนไปสอนไปหยังแต่กี้ก็ไปหาตัดอ้อยเคยตัดอ้อยยังบ่หมดก็
โอ้ โอ
ตัดอ้อย้นี่อ้อยหมดแล้วก็บ่ได้ไป
บ่ได้ไปอันน่ะบ่ได้ไปทำงานอยู่ไทยบ่เคย
โดย โดยเลี้ยงเลี้ยงบ่มีไผเอาลูกให้บ่ได้ไป
โอ
เอ้ง
โดยโดย
แม่ก็คือที่เลี้ยงหลานอีกผู้หนึ่งอีกแม่ก็
โอ้ก็คือห้าคนที่อยู่เฮือนนี่ติ
โดยแม่นเลย
ห้าคนแต่เรื่องอันน่ะให้หน้าตะกร้าได้จะมีอยู่บ่
มีบ่หลายสิบชาวไปหายนี่แหละ
โอ
โดย้
ประมาณนั้นเนาะ
โดย
อ๋อก็เรื่องข้าวเรื่องน้ำก็เป็นจะได้อ่ากุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
บ่กุ้มบ่กุ้มอันนี้ก็หมดแล้วอันนี้ก็ซื้อกินเลย
บ่ เบิดแล้วเฮ็ดได้ไดบัดนี้
ซื้อกินหาเงินซื้อกิน้
โอ หาเงินซื้อกินเนาะ
โดย แต่ปีเฮ็ดนาก็ได้ชิบชาวชอบจัง
โอ
หน้าบลาย
้
หน้าบลายมันหน้าโคกเอง
โดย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 
หน้า หน้าทาม
ก็อยู่ทั้งเฮือนนี่มีผู้ชายจักคนมีผู้ชายจักคน
มีผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคน
โดยผู้หนึ่งก็ผู้หนึ่งก็
เป็นเป็นเป็นน้องหรือว่าเป็น
ผู้หนึ่งอีกเป็นน้องเฮาผู้นี้ผู้นั้นเป็นอ้ายเฮา
อ๋อ โอ
โดย้ ผู้นั้นเป็นอ้ายเฮาเอ๊ะ
โดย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  ก็คืออันนั้นผู้ชายผู้นี้คือเป็นอ้ายบ่
โดยแม่นแหละ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตถามได้ซั่นแล้วทั้งพ่อทั้ง พ่อได้ซะพ่อเจ้า
พ่อก็ออกออกให้ออกนอกไปหาเห็ดเต้าเห็ดหยังไปนั่นแหละโดย
โอ้โดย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 ก็คือว่าได้ก็อ่าช่วยกันเนาะช่วยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดยแม่นแหละ โดย
อื
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็พอจะชื่อข้าวชื่อน้ำอึดข้าวอมน้ำพอนี้เลยข้าวกินหมดก็หาเงินก็โฮมที่การนั่นแหละ
ม โอ้
ซื้อพริกปิ้งนัวซื้อข้าวแน่
โอ
เลี้ย้งลูกโดย
โดยโดยโดย แล้วติอ่าตะกี้เป็นจั่งใดตะกี้น่ะ เรื่องราวเรื่องราวชีวิตตะกี้เป็นจั่งใด ลำบากก็ดีบ่หรือจั่งใด
โดยลำบากที่สุดแต่
บ่ลำบากที่สุดบ่อ้าน้องดาสบายดี
สบาย
สบายดี
จะมันจะ
<laughs> หลานนี่คือหลานนี่เนาะ
โดยเช็ดในขี้หมูค่ะ
อ๋อ
เช็ดขี้หมูว่านะวะเช็ดขี้หมูวะ
โอ้กินนมลายมันบ่กินนมลาย
โดย
เออ เออหนุ่มมือตลอดเนาะพี่น้องเป็นแต่เพลงแท้นี่นะ บ่ชื่อว่านี่ได้น้องน่ะฮะชื่อว่านี่ได้นี่
น้องแพท
ฮะ
น้องแพทที่บอกบอกว่าน้องแพท
<laughs> โอ้ยเนาะ อื
บอกว่าเลยน้องแพทสิแพท
ม โดยโดยก็คือตะกี้น่ะลำบากที่เลย
โดยลำบากแต่
โอ้
เลี้ยงลูกแต่ปะกันกับผัวกับเฮาเลี้ยงเฮามาเลี้ยงมาสองจนทางรุ่นใหญ่ทำนี่
โอ
คนหนึ่งก็ทำนี่คนหนึ่ง้ลูกกกเฮาทำนี่
เป็นจังไดจังจังอ่าปะกันนั่นนะ
ปะกันมันผิดแล้วกันแต่ว่าเพิ่นไล่นี่
พี่เลี้ยวกันบ่เจ้าบ่ เจ้าบ่เป็นคนปะ
เฮาแล้วเพิ่นก็ปะเฮาว่าเพิ่นไล่นี่กี้มันเฮาเอาแล้วเฮาไปอยู่เฮือนเพิ่นเนาะเฮือน้ผัวว่าแล้วก็
โอ โดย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 
เฮือนผัวอยู่กันประมาณเดือนหนึ่งช่องเดือนผิดแล้วกันแล้วเพิ่นไล่นี่นะเฮาก็มาอยู่เฮือน้แม่อีกนี่
โอ บ่ได้ก็ไปนำกันบ่รอดเนาะ
โดยแม่แหละ
แม่นแม่นแม่นอ๋อจังไดก็คือว่าแหละเนาะก็
โดย
อ่ามีแต่ว่าสู้ต่อไปในชีวิตเนาะแม่นแม่นแมันหักมา
โดย ตัวไปและเลี้ยงลูกต่อไปเฮาก็
แม่นแม่นแม่นมันหักบ่มีแต่ผู้เดียวหรอกผู้ชายก็ได้เนาะ
โดยโดยแม่นแหละ
หาไปเรื่อยๆเป็นจังไดน้องน่ะฮะ แซ่บบ่หนุ่มน่ะ <laughs> ดีใจบ่
ดีใจจริงนะ
เชี่ยวมันมาพันมันจะหาผัวหายเด้อผัวแล้ว
โอ้โดยโดยโดย
ผัวจะหาผัวหายบ่ได้ผัวแล้ว
เอาเป็นจังไดซะ ยังขี้นั่นอยู่บ่ยังคิดอยากมีอยู่บ่
บ่มีผู้เอาเนาะเนาะบ่บ่มีเนาะ
โอ้ เออ <laughs> อ๋อเนาะมันก็บ่เกี่ยวได้เรื่องมีบ่มีนี่เนาะมันขึ้นอยู่กับอ่าที่ใจหลายกว่าหั่นนะ
ใครสิเอา แม่น
<laughs>
มีผู้เอาก็สิเอาแหล้วเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจอยนะมึงไผสิเอาเนาะทุกข์ยากบ่มีอยากเข้ากินก็บ่มีไผสิเอา
โอ้บ่ได้ก็ โอ้ หาคนเอาเนาะคือว่าเนี่ยจังไดก็
เด้
หาคนมาเลี้ยงลูกซอยเนาะก็
โดย
แม่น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  ก็ คือว่าเนี่ยสู้ต่อไปเนาะเรื่องแบบนี้ก็เฮายังหนุ่มยังน้อยก็มีอยู่ดอกเรื่องแบบนี้ก็ได้
โดย
<laughs> โอ้โดยโดยแต่กี้น่ะลำบากเนาะลำบากก็คือ
โดย กี่ลำบากเลี้ยงเอาว่าตะกี้ก็เมื่ออยู่กันกับผัวหาผัวไปคนกินเนาะคนเล่น
บ้านเดียวกันนี่บ่ดูนะ
บ่ผัวคนอยู่บ้านดงบ่
บ้านดง
โดย
ไปจังไดมาจังไดที่ได้ไปพ้อกันเนี่ย
มาเล่นอะไร
โอ
มาเล่นนี่ก็พอกัน
้
เอากันเอากันไปเลย กินจอกกินยากินจุกกินไปได้กินเลยก็หายเรื่องเมียแล้วพี่
โอ
ไล่เรื่องเมียไปเลยเขาก็
้
เขาก็มาอยู่มาเอกก็มาเมื่อลูกอะ
โอ้แล้วมามาเอ่ออันน่ะหลังจากมาจากบ้านผัวเนาะมาจากบ้านผัวก็คือมาอยู่นำอ่าถ้าแม่เพิ่นจักปีได้
ต้องอยู่ โดยมาละ มาอยู่น้ำมานี่มา
โดยโดย
ปีปลายนะนะ
ปีปลายบ่
มาเลยโดย
โอ
ที่เขาช่องปีพี่นี่นะ
้ โดยโดยโดยก็คืออ่าเรื่องราว
ช่องปีช่องปีได้
โอ้ เรื่องราวก็คือสู่มาแบบนี้เนาะสู่มาตลอดเลยนี่ก็เลย
โดย โดย ปะกันกับปวดตั้งแต่ลูกเขายังน้อยได้รอบผูกอะแค่นี้ฮะ
โอ้
ลูกอันนี้ยังน้อยเนี่ย
โดยโดยเดี๋ยวคือเจ้าตอนนี้คิดหยังได้ซะตอนนี้
ไม่ได้เห็นยาค่าทานไม่ได้หาเงินหาแง่เขาแดงหาจอนเลี้ยงลูกไป
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ โอ
หา
คือหาอยู่หากินแบบว่าธรรมชาติเนาะ
โดย โดยแม่นแหละบ่ได้ไปไส
โอ้หากินธรรมชาติแล้วมานะบ่ได้ก็หาขายบ่
โดย
ขายเรื่องสมมุติว่าคืออ่าหาแหย่ไข่มดแดงไปหาขายอยู่ไสบัดนี้
หาจากบ้านมื้อเดือก็อยู่นอกบ่ได้ขายก็เอาลบมาเองเขาไปขายอยู่นอกก็พูดเลยนอกทางเลาะตามทางใหญ่บ่ได้
เอาเลาะตามทางใหญ่พุ่นบ่
โดยแม่นแหละ
อืมก็คืออันนี้น่ะเป็นบ้านอ่าโนนนาดีเนาะ
โดยแม่นแหละ
โนนนาดีเป็นหยังเพิ่นคือยังบ่ทันได้ตั้งเนาะ
โดย
ยังบ่ทันยังยังบ่ทันได้เขียนป้ายชื่อบ่
ถ้าเขียนน่ะว่าอยู่อยู่นอกบ่ง
อยู่นอกบ่
ทางอ้ายแม่มาได้ก็มีป้ายว่าจะเขียน้ป้ายบ้านโน้นนั่น
โอ แต่ก็ นั่นอยู่พี่น้องเอ้ยบ่จิตก็
โดย โดย
อ่า <laughs> บ่บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ว่าทางนี้ก็เป็นหมู่บ้านคนใด
โดย โดย
จริงๆก็บ่ได้ไกลกับอันน่ะบ้านบ่จิตปานใดเด้
คือว่าอ้ายก็บ่เคยเข้ามาเนาะเลย
แม่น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 
มันไกลจากหมู่บ้านเขา
แม่น
น้อยผู้ผู้ฮู้ก็บ่ฮู้เลยนะ
แม่นแม่น
มันโน่นนี่ยกเว้น
บ้านนู้นเนาะ
นี่ บ้านนายก็มีอีกในบ้านหนึ่งนะ
ยังมีบ้านคนอีกบ่ไปฮะ
ยังมีอีกบ้านหนึ่งอีก
โอ
อัน้นี้บ้านโน้นน้อยอันนั้นโน้นนายก็จะห้อง
อันนี้นุ่นนุ่นน้อย
โดยมาเลย
โอ้นุ่นในทางน่ะโอ้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตอยู่ใกล้ซื่อนี่เนาะ
โดย มีมี มีช่องบ้านอันนี้ก็จะห้องบ้านโน้นน้อยนะบ้านโน้นนายเข้าไปอีกก็มีบ้านคน้อีก
โอ โดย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 
ชุดนั้นบ้านคนนะ
โดยโดย
แต่ก็มีไพ่บักนะ
อืมก็คือสิอ่าประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
นางไปสอนแมงเหนียวก็สอนถ้าผู้ไพ่บักเพิ่นได้ชีถ้วยก็ได้ขายช่องถ้วยก็เอามาช่องถ้วยด้วย
แนว โอ
เห้นียว
ไปขายแบบไรขายแบบไร
ขายถ้วยห้าพันมันเถื่อก็บ่ได้ถ้วยห้าพัน
ตัวหาพัน ไปกับไผบัดนี้
ไปผู้เดียวไปละ
ไปผู้เดียว
โดยอย่างออกผู้
อ๋อ
ขายอยู่นอกผู้ทางหลวงผู้ ได้
<laughs>
ได้ขายช่องถ้วยช่องถ้วยบ่ได้ขายก็ลบมาเองแต่กิน
คือ คือไปหาของเองแล้วก็ไปขายเอง
โดยแม่แหละยากบ้านแล้วมันมีรถมันมีลา
โอ้ย่างไปสิ
โดยแม่ละ
อืมก็คือตอนนี้ก็คือมีแต่ว่าหาของจากธรรมชาติไปขายเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยแม่แหละ
โอ้แต่ว่าเรื่องรับจอกรับจ้างคือแต่เก่าน่ะรับจ้างตัดอ้อยบ่
โดยแม่แหละ
อืมแนวนี้เลยพี่น้องเอ้ยก็อ่าสู่ชีวิตพอสมควรอยู่เนาะ
แต่ก็เมื่อตัดอ้อยได้หมดอ้อยแล้วก็บ่ได้ไปไสหาแต่
โอ้
หาสอนหา นี่แหละแยกเขาแต่
โดยโดย
เมื่อได้เมื่อบ่ได้เป็นไงกะ
อืม ถามมื้อนี้ไปอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ไปหากระดกแต่ไข่ช่องมื้อจ้าโดย
เป็นไข้บ่ <laughs> โอ
หากระดกแต่ไข่ช่องจ้ามื้อแหละ
้ยเนาะ โอ้โดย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 
ก็บ่ได้ไปแต่เก่าหันไป ไปก็ขายแถวบ้านมื้อชีพมื้อเช้าชื่อเป็นนัวแน่ชื่อกินให้ลูกแน่
อืม โดยโดย โดย
หมดนะ
โดยก็มาเนาะมานี่คือมีเฮือนนี่คือมีอะไรสามดังบ่อันนั้นอันนั้นเอาบ่แม่นเนาะอันนั้นขี้ตะไคร้เนาะ
อ๋อนั่นโดยนั่นคือกระพายมันแหละ
อันนี้สองหลังนี่คือเป็นเฮือนอ่าแบบนะ
เพื่อนพ่อเพื่อนพ่อแม่แต่เฮ็ดแต่
อ๋ออันนี้จะเป็นเฮือนพ่อแม่บ่
โดย
โอ
นี่ก็แม่นี่ก็นี่
้ ให้เจ้านอนทางไหนอะ
เพื่อนล่างนี่
เจ้านอนอยู่เฮือนนี่บ่
โดย
โอ้ มันอยู่เฮือนหลังนี้จักคนเฮือนหลัง
นอนอยู่เนี่ย
โดย
สามคน
โอ
คน้น่ะ
ก็ยังบ่ทันมีฝานี่เนาะ
โดย
โอ้ช่วงหน้าหนาวช่วงสิหนาวแท้บ่
หนาว
หนาวบ่
โดย
อืม แต่ว่าเรื่องข้าวเดี๋ยวนี้เนี่ยยังยังมีอยู่บ่
บ่มีหมดแล้ว
ข้าวสารเดี๋ยวนี้ก็บ่มี
มีก็บ่หลาย
มีก็บ่หลายเนาะโอ้คำมีก็คือสิได้หาชื่อเอาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย โดยแม่นแหละ
โอ
ชื่อเอาแล้วบัดนี้หมดเลยหมดข้าวแล้วบ่มีพอสอบนะ
้ โอ้ โดยโดยโดย
หาก็สินั่นชอบเลือกข้าวชอบหนึ่งว่านนี่ก็ไปชี้ก็หมดเลยบัดนี้
โอ้ก็คือข้าวที่ว่าสอบหนึ่งคือเป็นอ่าข้าวที่เฮาเฮ็ดเนาะ
บ่มี โดย โดยแม่นแหละ
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
แต่ก็บัดนี้มีแต่ชื่อชื่อหาเงินชื่อแล้วมัน้
โอ
มีจากทางไปหา
โดยโดย
ไปใจก็บ่ได้มีไผโลกบ่มีไผเอาโลกก็บ่ได้
โดย <laughs> โดย
ไปไปใจ
โอ้ก็เป็นจังได๋สกินข้าวกินน้ำกับหยังในซั่นเด้
ผมเมื่อนี้
โดยมื้อนี้นะมื้อนี้
ไม่ได้ไม่ได้กินกับแกงหน่อไม้ไปหาหน่อไม้เด้อ
กินหน่อไม้โอ
หาหน่อไม้แต่เช้านะพวก
้ คือแต่ละมื้อนี่ต้องออกออกออกไปซุมื้อบ่
เบอ
เป็นบาง
เป็นบางเถื่อบางเมื่อเมื่อเดินเถื่อก็ ออกไปเทื่อหนึ่งช่องเทื่อค่ะบ่ได้ก็
โอ้โดยโดยโดย
ได้ก็บ่ได้ไป
โดยโดยกะมา
หายังไงหายากดง
โดย
มีแต่โคกมีดงคือ
โดยโดย
มายามยามออกมายามเฮ็ดฮอนออกก็ หาก็พอได้กินอยู่พอได้ขายดู
อืม โดยโดยโดย
ยามทางอื่นมันออกหมดเฮ็ดทางนี้ไปยังบ่ได้ออก
อืม
ฝนตก ออกก็มีแต่เฮ็ดบดแล้วไปหาเทื่อละกำสองกำแล้วก็พอพอได้ขายพอได้สุกแกงให้ลูกกิน
โอ้พอพอจะได้น่ะอยู่ได้กินเนาะ
โดยแม่นแหละ
อื ม โดยโดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าเรื่องอ่าอ่าหนักๆที่สุดที่ว่าอาณาขาดแคลนที่สุดในอ่าอ่าครอบครัวนี่มีอีหยังแน่นะ
มีขาดลายน้ำน้ำในขาดหมดแล้วมันมีน้ำ
อ๋อบ่มีน้ำบ่ซะ
โดยมีไปตักน้ำจากปูนไก่
น้ำแบบนั้นเอ่อน้ำใช้น้ำใช้กับน้ำกินคืออยู่เอาน้ำสร้างบ่
โดยมันแหละมันมีน้ำก้อกก็
โอ น้ำก๊อกบ่มีบ่
มีก็ โดย
โอ
น้ำกินไปตักไก่พูดอยู่นอกโหน้ำนอกทาง
้ อืม ก็คือแบบนั้นนะถ้าแม่เพิ่นหามาหั่นบ่
อายมาไปแล้ว โดยมันแหละไปตักไปจากอะไรแต่ละมือ
โอ้เพิ่นหามาแบบนั้นเลยพี่น้องเอ้ยน่ะบ่
โดยโดย
คือไปตักน้ำสร้างบ่นะ
โดยมันแหละ
ตักมาใช้บ่ มา
ตักมากินตักมาใช้แน่นะ
ทั้งกินทั้งใช้เนาะโอ้แต่ว่าน้ำอาบได้ค่ะน้ำอาบไปอาบอยู่ไส
โดย อาบพูดละอย่างไปอาบอยู่
ไปอาบอยู่บ่อนมันโลดเนาะ
โดย
โอ้ถ้าว่า
อืม เพิ่นกินกับเพิ่นมีน้ำกอกก็อยากกินน้ำกอกเฮาบ่มีเฮาบ่
โอ้
มีเงินถังกินมาหลายปีแล้วตั้งแต่น้อยยังว่า
โอ
มีน้ำกอกคือเพิ่น
้ โอ้คือว่า
ผู้อื่นมีแล้วเฮาบ่มี
โอ้ก็คือ <laughs> แม่นเนาะ
ก็อยาก โดย
ก็คือ
ได้ก็บ่มีเงินถังได้ได้ก็กินไปนี่แล้ว
โอ้
อืม
อืมก็คือ กินน้ำนี่นะผู้ผู้เขาเจ้าเพิ่นมีเพิ่นก็ซื้อกินเนาะ
โดยเพิ่นมีก็บ่บางเทื่อก็เขาจะเพิ่นเขาถังน้ำก๊อกเขามีได้มีเงินถังก็จะว่ากิน
เฮาบ่มีเฮาก็
เดียวบางแน่กล่อง
น้ำก๊อก
อื
นะ
มโดยโดยโดย
เฮาก็กินน้ำชาไปเฮาบ่มีเงินเจอ
มาโห
โดยโดย
มีเงินถังนะแต่ว่าชื่อกินคือเขาก็ชื่อน้ำสะอาดก็บ่มีเงินซื้อตกหนึ่งห้าพัน
โดย โอ้
ตกหนึ่งหกพันก็มันขึ้นมีแต่แนวแพงแพงหมดนะบ่มีเงินแล้วแล้ว
โอ้ ขึ้นมาแล้วนี่เนาะแม่นแม่นแม่น โอ้ก็คือมีทั้งอ่าเรื่องน้ำในก็อะไรคือว่าอันน่ะขัดสนอยู่เนาะน้ำเรื่องน้ำในก็
โดยแม่นละ
เรื่องอ่าข้าวน้ำซ้ำปลาแน่เนาะ
โดย
โอ้จากตีพังมานะพ่อพี่น้อง ก็คือสิ ในนี่แหละเนาะ โอ้ โดยโดยก็มีแต่ว่า
ขาดหลายมีน้ำกิ้นน้ำอยู่ก็อยู่
โอ
หมดมันหัน
หันแหละ
โอ้
หน้าก็บกเราแห้งไปตามค่ะ
ข้าวกินก็บ่มีน้ำกินก็บ่มีมีแต่น้ำน้ำใช้ก็ไปตักน้ำกินก็ไปตักไกลแต่แท้
บกแล้ว จำนี่ก็บกแล้วคนอาบหลายค้น
โอ
เออ บ่ได้เป็นไข้เป็นหนาวก็ลุกก็บ่ได้ไปก็บื้นไป
โดยโดยโดย โดยอันนั้นคือคือแม่เจ้าบ่น่ะ
โดยแม่นแหละ
โอ้โดยแม่สบายดีได้อแม่เด้อโดยโดย
แห้งคำคูณยัง
โดยโดยโดยเป็นจังไดคือนั่งไกลแท้น่ะ
เมื่อยช่อง
<laughs> เมื่อยบ่มานั่งนี่เด้อลูกสิอันน่ะเว้านำนี่โอ้ลมนำแน่
พักตั้งหนัก
<laughs> โอ
ตัก้น้ำไกลก็เมื่อยน้องไปตักก็ยังเมื่อยแล้ววะ
โดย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  โดยเนาะแม่สบายดีเด้อเนาะก็เป็นอ่าโดยก็แม่ชื่อว่าได้ไหม
เอาซื้อกา
ชื่อเมกา
โด
โอ้มีลูกจักคนน่ะแม่
ลูกเขาก็ห้าคน
ลูกห้าคนได้ไปทางไหนเบิดอยู่น้ำหนีเบิดบ่
อยู่ที่มีมดไปทุกเรียวลูกก็กับหาเลี้ยงหลานเด้หาเงินเลี้ยงหลาน้
โอ
ไปได้เอิดข่าวเขาก็ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหาไปได้เงิน้
โอ ก็คืออันอ่านักๆในครอบครัวนี่คือมีเรื่องข้าวเรื่องน้ำบ่แม่
อืมมัดนักของข่าวแหงเขาไม่ได้ข่าว้สามสอง
โอ ข้าวก็เบิดแล้วติแม่ติ
มาละ
ไปกายไปแล้วซื้อลูกผักแต่ละช่องกับแสน มันชาสามสิบชอบกลัวอีก
<laughs> แม่นเรื่องข้าวนี่
อืม
อืม
ก็
ข้าวก็
มัน
แม่น
แพงเลย
แพง
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเบิด
นี่เนาะ
ชอบสี่แสนแม่ก็ซื้อเป็นโล้
โอ
สี่ห้าโล
แล้วเฮ็ดหาหยังได้แม่ซุมื้อซุวันนี่
เอาหาทำแดงนี่เดี๋ยวลูกแล้วไปเขาเอาลาน
โอ้ โอ้แม่เป็นคนเอาหลานบ่เป็น
ไป เออเขาเป็นคน
โดย
จังได๋หลานน่ะเลี้ยงอันน่ะให้บ่
เอาโอ้ ยเบาๆหนึ่งขน
ว้าว
<laughs>
มมันมือสิบคนมาขายจนขำ
บ่มีเงินเลยพากัน
โอ้กินเนี่ยเนาะ
มีแล้วก็แหลแล้วหาคนไปเอาไปโป๊ก
ปกออกหน้าบ่ละแลนอยู่หน้าบ่ละ
โอ
ตีก็อยากหันแล้วมือเลยเด้
้
<laughs>
เด็กน้อยเนาะว่าได้ก็แม่นอยู่เด็กน้อยพี่น้อง
อืมเด็กน้อยนี่ยังคนหนึ่งคนหนึ่งไม่ได้อยู่เขาสามคน
ว่าเด็กน้อย
โอ
ลูกหลาน้สามคน พนักได้หลายพนักได้สี่ห้าอันพนักได้สี่ห้าผมมีเงิน
โดยโดยโดย อื
แต่ก็ให้ห้อง
ม
พออายก็อยู่ในบ้านนี่เนาะก็จะบ่มีเงินซื้อหาบ่ว่ามี
ตีอยู่หันแหละ อืม นี่แม่เป็นมาหา
โอ
ไป้หาก็ ได้สิบได้เช้าก็หมด
ทางมาแดง ทางมาแดงเธอได้มาแดง
ชื่อเกลือชื่อปิ้งนัวก็แพงเกลือก็แพงนี่มีแต่แนวแพ้งหมด
โอ โดยโดยโดย
ซื้อกินหมดเกลือปิ้งนัวก็
มันเธอไปหาเขา บ่มีคนชื่อแล้วก็อยู่แล้วมัน
อืม
โดยโดยแต่ว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่อ่าอึดมาตลอดเลยบ่แบบเลย
โอ้ยแต่แต่เขา
อึดมาแต่แต่น้อยพุ่นแหละ
นอกจากงานพ่อแม่เขาคงไม่รู้
โอ้
แต่ปู่แต่ย่าเฮาถูกเฮาแต่แม่เฮาอยู่บ้านน้อยตะกี้ก็
อืมโดย
เฮาเลี้ยงน้องแม่ตายปะแต่น้อยเลี้ยงน้องแล้วก็เลี้ยงลูกอีกต่อไปเฮาบ่มีหมู่กล้วยก็บ่มี
โอ้บ่ได้ก็เออเขาเรื่องคำร่ำซ้ำปลาเฮาก็อันนั้นบ่ได้ก็บ่บ่หลายคือเขาเจ้าเนาะ
เวลาชิบชอบ
อ๋อก็
จังเกก็เช้าหมดในร้าน
โดย ก็แต่ละปีก็หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ซื้อแต่ข้าวเฮามีขโมยเลยนี่
โดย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 อ่ะ
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานใหญ่นะ
โดยก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นอ่าสู้ต่อไปเนาะนี่ก็เนาะแม่เนาะ
มาลงมาลงมาลง
โดยโดย
โดยโดยโดย
มา ลงมา
โดยโดย
จังว่าอกอังถึงก็นอนบ่หลับมันนี่ก็ลูกหายตี
ดู
โอ
ลูกกินขนมตะกตีทำหายเลย้
้ โอ โดยโดยโดย
มันหายเจ็ดโมงยังกินขนมอยู่มันจะไปได้
เจ็ดโมงกินขนมดิ
อือ
กิน
โอ
นี่นี่นี่
อัน้นี้หันขา
ลูกเขาให้เก่ง
เจ็ดเงินแม่เงิน
โดยโดยโดย
แม่กัน
เงินแม่เงิน
แม่เงินวานนี่บ่มีแม่บ่มีแม่หมดแล้ว
โดยโดยโดย
อันนี้อันนี้อันนี้
เงินเงินเงินจก
อื
เป็นอยู่
ไข่จกทง
ม
นี่นี่นี่
เลยได้จกหมดบ่มีเงินเลย
เป็นได้บอกนี่สองปีเด้
โดยสองปีว่าเป็นว่าเป็นนะบ่นี่
สองปีนี้เป็นได้
เป็นแล้วแบบ
นะฮะ ว่าเป็นนะบ่ฮะ
เดี๋ยว
สบายดีดู
สบายดีมั้ย
สบายดี
นี่นี่แม่ว่าเลยสบายดีสบายดีอ่าไว้
<laughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อนาถ้าพ่อถ้าแม่สดอกอืม
สบายดีเรื่องดี
โดย
สบาย
แห้ง
โดยโดยโดย
ดีดีแฮงบ่ถูก
ลุง
ก็คือสิประมาณนี้แหละสะเนาะ
ว่า
โดยโดย
ก็บ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อได้ล่ะ
โดย
อ่าก่อนสิเมื่อเนาะบ่จิตก็ว่าสิเอาอันน่ะบ่ได้ก็บ่ได้ซื้ออันข้าวต้มขนมมาต้อนน้องๆเนาะ บ่ซื้อนมมาต้อนน้องก็อันน่ะสิเอาเงินให้เนาะเงินให้พอได้ซื้ออ่า
โดย
โดยโดย
ขนมซื้อนมเนาะ
โดย โดย
<laughs> โดยเงินซื้ออันน่ะนมเด้อ ก็เป็นเงินอ่าของผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละที่ว่าเพิ่นฝากมาทางบ่แสนเพิ่นแล้วก็เพิ่นให้ทางอ่าบ่จิตเป็นค่าน้ำหมอกน้ำมันเนาะ
โดย
อ่าบ่จิตกับอ่าเอาเงินส่วนนั้นเนาะเอาเงินส่วนนั้นน่ะมาอ่ามอบให้กับอันน่ะเจ้าเนาะมามอบให้กับอันน่ะ
ของให้
สาวเพลงเนาะโอ
โดย้
โดยโดยโดย
เพราะว่า
ก็เป็นเงินอ่าจำนวนอ่าห้าสิบพันเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยากกินแต่นมมาเอานี่อ่ะโอเคอ่ะ
แม่ขอบใจอย่างที่
เขาขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือน้อง
โดยโดย โดยโดยโดย
อายุยืนมันอยู่ดีไม่แห้ง
แห้งมันเยินจะลูกหลาน
มันอยู่
โดยโดย
อยู่ที่ช่วยลูกช่วยหลาน
อันนี้
โดย โดยโดยก็
นะให้
อ๋อให้จะกินนมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก็โอเคเนาะพี่น้องก็ให้เพิ่นกินนมก่อนเด้อจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อโดยโดยเจ้าอ่าสบายดีสบายดี
โอ้มันยืนลูกเอ้ยอยู่ดีแห้ง
โดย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 
ดีไม่แห้ง
โดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็เดี๋ยวอ่าลูกสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเด้อแม่เด้อ ก็ อันนี้เพิ่นว่าว่าเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะนอนอยู่นี่ก็คือ
คนยังมีเฮือนเอื้อยเห็ดไหม้
โอ เพิ่นก็เอาอันน่ะ อันนี้พี่น้องเอ้ยเอานี่เนาะเอาเอานี่เนาะ เอานี่เนาะเห็ดฝาแต่ก็ยังบ่พอได้เบิ่งนี่เนาะ ทางนี้ก็จะเป็นเฮือนเฮือนไฟพี่น้องเฮือนไฟเนาะเฮือนไฟเฮือนครัวนะบ่ได้ก็พอพี่น้อง ก็คือสีอ่าประมาณนี้แหละทางนั้นก็จะเป็นอันน่ะ อันน่ะเฮือนของทพ่อทแม่เพิ่นเนาะ โดยโดยโดยก็คือสีประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่จิกก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปทักทายสบายดีถามอ่าความเป็นไปเป็นมาเนาะของอ่าสาวเพลงเพิ่นเป็นที่เฮียมห้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือเพิ่นน่ะคือได้อันน่ะ อ่าได้ลูกสองคนเนาะพ่อพี่น้องเนาะได้ลูกน้อยสองคนแล้วก็อันน่ะ อ่าทางผัวเพิ่นก็ได้ปะยาห่างกันแล้วพอพี่น้องเอ้ยก็ย้อนว่าบ่ถึกบ่ต้องกันนั่นแหละเนาะก็ตอนนี้เพิ่นก็มาอาศัยอยู่นำมานาทพ่อทแม่เพิ่นก็ประมาณอ่าปีปีกว่าแล้วพอพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่าคือเรื่องราวของเพิ่นก็อ่าสงน่าสงสารพอสมควรอยู่เนาะพ่อพี่น้องก็บ่จิตมามื้อนี้เนาะก็ดีใจหลายพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะมีผู้ใหญ่ใจบุญนะนะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ได้อ่าฝากเงินมาทางบ่าวแสนเนาะให้เป็นอ่าสะพานบุญให้เพิ่นเนาะแล้วก็อ่าให้บ่าวแสนมามอบอ่าเงินเนาะมามอบเงินให้กับอ่า อ่าสาวเพลงเพิ่นให้เป็นอ่าค่าใช้จ่ายซื้อจ่ายในครอบครัวนี่หั้นนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำมาครอบครัวของเพิ่นเนาะก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีได้หลายเด้อเนาะที่ว่าอ่าเห็นอกเห็นใจเพิ่นเนาะดูอ่าสงสารเพิ่นนะนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ขอให้เพิ่นเนาะอยู่ดีมีเฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะสาธุขอให้ทำหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อเนาะสาธุเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละอ่าเรื่องราวของเพิ่นก็คือเรื่องหาอยู่หากินก็หาอ่าตามธรรมชาติเนาะคือประเด็นหลักๆของเพิ่นก็มีอ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่นะพ่อพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่าลำบากเนาะที่ว่าลำบากพอสมควรนะพ่อพี่น้อง โอ้โดยโดยก็เห็นแล้วก็เอาใจช่วยเพิ่นอยู่เนาะ แต่ว่าเรื่องการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เพิ่นก็มีอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยก็ปีละยี่สิบสอบเพิ่นว่าแต่ก็อ่ายังเหลือกระปุกสอบเดียวเนาะยังเหลือนะข้าวเปลือกสอบเดียวนะพ่อพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเอาเอาไปสีก็คือสิเบิดได้แหละหลังจากนั้นก็คือมีแต่ว่าหาเงินเนาะหลังจากนั้นก็คือมีแต่ว่าหาเงินหาคำอ่าซื้อข้าวซื้อน้ำมานะพ่อพี่น้องเพิ่นก็ทุกข์ยากอ่า แต่ได้มาได้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่ก็ได้เนาะ โดยโดยโดยอ้าวจังซั่นก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ต่อไปเด้อเนาะก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้กับอ่าสนาสาวเพลงเพิ่นพร้อมเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็อ่าจังใดก็ขอให้ใหญ่ไวๆเนาะ <laughs> โดยโดยก็คือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยก็ยังน้อยเนาะเรื่องอันน่ะการอยู่การกินเขาเจ้าก็อ่าอย่างหยังเขาก็เจ้าก็ให้แอวนะพ่อพี่น้องเอ้ย โดยโดยก็คือสิประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องบ่จิตก็อ่าคือสิได้ขอตัวเมื่อได้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ต้องอ่ากราบขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่เนาะอ่าอ่าที่ว่าช่วยเหลือเพิ่นและก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ่จิตเนาะตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาของบ่จิตเนาะจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อคลิปหน้าพบกันเนาะพ่อพี่น้องมีโอกาสบ่จิตก็สิเข้ามาหาเพิ่นเนาะจังใดก็อ่าขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อสาธุท้ายนี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี